คอมเตือนคลิปนี้ไม่ใช่ของผมแล้วก็ฝากไปดูชาแนลจริงด้วยเข้าใจไหมแต่ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วล่ะมัง้งโอโ้ยนี่มันห้องเรียนกระดาษไอ้น้องหนังสือกระดาษบอกเราเป็นลูก<ป>รักอาจารย์โอ้โหนี่มันหนังสือเอียงว่ะโอ้โหทุกคนทีแค่ดิฉันเป็นนักเรียนใหม่นะคะโอ้โหยุ้งเรียนแม่งแปะกระดาษมาเลยโอ้โหแมีแต่พวกขี้อะไรเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ฉันรู้สึกว่ามีคนพูดคำหยาบนะแต่โทษทีฉันเดินดีๆไม่เป็นอมุนไปเลยสวัสดีครับอาจารย์มันเจนี้นะเจนักเรียนสมการง่ายๆเออเจ้าโอลิเวอร์เอ้อฟิวเอ้ออะไรวะทำไรทำไรอ่ะเย่าชิมัดหมูฮ่าจานเดี๋ยวผมซูนเดี๋ยวจันจันขอร้องนจันทุกอย่างเป็นเรื่องเลยน้อยแนไอกระปุกอสุวิ running เลยใครก็ไ <refused> ด <frustration> like ้สวยสวยเนะสวยนี <diction aries> ่เลยนะหยุดเลยนะไปไปไหนบักคำมวานี่เลยสีบฮืประตูแจะบเลยเหองู้นีไม่รอดลรอกดูสิเนี่ยเท็ดโคตรแย่ได้เวลาลีเซสมองแล้วเกิดอะไรขึ้นเนียรออมาได้มือนก็ดูสภาพกูสิ ล้อกชั้นเดือนโอ้โหกลัวจะพัดอาแบบนี่กชั้นสิเดินมาแบบเท่ๆเลยจ้าทำหน้าไม่ไปทีนึ่อคิดว่าหน้ากลัวมากเหรองูหมูเป็นแล้วจ้าตุ้มเจ้าว่าไปกระดาษเปลี่ยนหน้ามันเป็นไรหรอวะงั่เจอห โอ้ที่นี่มันสุดยอดไปเลยมันก็เหมือนธงประเทศไทยแบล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 บเยอะโอ้ใครก็ได้สวยตัวด้วยโอ้ไงเจอกันอีกแล้วนะจะบอกให้นะการเป็นลูกรักนี่มันโคตรดีเลยจะทำตัวแย่แค่ไหนอาจารย์ก็ไม่ด่าสักนิดสุดยอดไปเลยใช่ไหมอลิเวอร์ถูกเป๊ะเลยซิปพวกเรานี่มันเป็นลูกรักฉันนี่มันโชคดีจริงๆเห็นอาจารย์ลังโอริโอ้ไหมโคตรน่ารักเลยใช่ไหมล่ะเออเออ ด้วยตรงเดินกับเคื่อนมาอีกแล้วดีน่ะเป็นกระดาษเลยไม่เป็นไรเงอะไงจ้ะวิชาชั้นเธอได้เอฟชิบหายแล้วไงจะไปไหนีะหยุดเดี๋ยนี่เลยนะหยุดเลยมานี่เลยไอชจบแอบหายไปไหนแล้วโอ้ไปต่อวิชาชั้นเธอได้เอฟนะโอ้เชี่ยโอ้ไอ้ดีกแล้วซิงจะสอบตกหลายวิชายังมั้ถูกต้องแล้วฉันก็เหมือนกันที่หายแล้วเออเธอหยุดเดี๋ยวนี่เลย โอ้ไม่รอดไม่รอดไม่รอดเลยจะนี่เป็นลังเะจัลลียังเชื่อโอ้โหโดนตัดเอ็นโม้จารจะดำเลยอือตายไปเอกไปช่วยแล้วหนุ่มมาช่วยเจอยอดเปลี่ยนวิ่งเลยหลบไปเลยโอ้เชี่ยเล็บเป็นขี้เลยโอ้แม่งคือตรงนั้นน่ะไม่รอดชิงโอจานทางออกชไปแล้ว ใครวะน่ะชิบหายโอ้แม่งแค่บลังอะไรเนี่ยโอ้โหแตงเดี๋ยวน่าจะว่าไปตัวกูไม่เป็นกระดาษแล้วพี่โอ้โหก็แสดงว่ากูก็ตายจริงอยู่ดิตายในนี้โอ้วิ่งเลยโอ้โหเว้นแล้วยังทุกอย่างก็มาปกติเลยทุกอย่างมีสีแล้วหลอกูบ่นอะไรเนี่ยตายซะตรงนี้เปิดสิวะเปิดโอ้โหแค่แตงเท่านั้น กลับมาเหมือนตอนเริ่มต้นแค่มีสีเท่านั้นเองอ่ะโอ้ยโอ้แมกอนมันเกิดอะไรขึ้นล่วเจ็บใชิบหมเอแหววเลอพะไรนอ้เละเลยหึหยนั่นลมฟงเต็มเต็มโอิเวอร์พวกเธอทำอะไรอ่ะฮ่านิทานจบแล้วให้เสียงภาษาไทยโดย pcf tv